ทุกนาทีมีความหมาย โรงพยาบาลบ้านแพ้วมีการผ่าตัดหัวใจและสวนหัวใจในทุกวัน พวกเราหลายคนกำลังต่อสู้เพื่อหนึ่งชีวิตของผู้ป่วย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่โชคดีและได้รับการรักษาได้ทันเวลา ยังมีผู้ป่วยโรคหัวใจอีกจำนวนมากที่รอคอยการรักษา เพราะเรามีเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ด้านหัวใจไม่เพียงพอ ทั้งที่เรารู้กันดีว่าโรคหัวใจรอไม่ได้ โรงพยาบาลบ้านแพ้วได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีเพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลหัวใจบ้านแพ้ว โดยจะเริ่มก่อสร้างปลายปี 2567 นี้ แต่ยังขาดงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์อีก 250 ล้านบาท เพื่อให้มีเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์พร้อมดูแลผู้ป่วยได้ทันที ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อโรงพยาบาลหัวใจบ้านแพ้ว ให้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นความหวังของทุกหัวใจที่ได้เต้นต่อ